ครับพี่น้องมาชมตัวต่อไปนะครับ นี่เป็นตัวที่สองนะครับในของคุณพี่เพิ่น อ่าคุณพี่ตัวนี้อายุตอนนี้ได้เท่าไหร่
ตอนนี้น่าจะได้สองปีกว่าๆครับ
สองปีกว่าๆ
ครับ
ตัวนี้เป็นสายแคะ
สายสายแคะครับ
โอ้เป็นเป็นสายเมกอ่าแคะได้พี่น้องควายตัวนี้ อายุจะสองปี เคยเป็นสัตว์หรือยัง
น่าจะเริ่มเริ่มเริ่มแล้วครับคราวนี้ว่ายังยัง เขายังไม่มีอาการแต่ว่า
น่าจะเป็นสัตว์เริ่มจะเป็นสาวแล้ว
น่าน่าจะเริ่มเป็นสัตว์แล้วครับ
เออเริ่มจะเป็นสาวเริ่มจะจับสัตว์นะครับ
มันเริ่มดมใช่ไอ้นั่นเริ่มดมใช่มันเริ่มดม
โอ้เขาดมกลิ่นแล้ว โอ้แสดงว่าสิเป็นสัตว์แล้วพี่น้องครับ นี่ อายุตอนนี้สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบหรือร้อยสิบสิบกว่าๆ นะครับพี่น้อง
น่าจะน่าจะร้อยกว่า
นี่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 พี่น้องครับ เม็ดกว่าๆผู้ใดเสียเอาไปสายพันธุ์พัฒนานะครับท่ายดีครับท่ายบักแนวตัดคุณ อ่า นี่บ่มีตำหนิเนาะพี่เนาะ
ไม่มีครับตัวนี้ไม่มี
ไม่มีตำหนินะครับ ไม่มีตำหนิหน้าเขาสวยมากพุ่น พุ่นหน้าเขาเปิดง่ามขนาดครับพี่น้องหน้าอกข้อขาดตาแต้ม อ่าแก้มจ้ำแล้วก็ อัตลักษณ์ดี เล็บสวยมากนะครับ เล็บได้แต่งบ่ครับ
ไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเลยครับเดิมๆมาจาก
เดิมๆทุกอย่างเลย โอ้โห สวยสวยสวยชื่อชื่อชื่อน้องอะไร
ชื่อน้องสุดสวยครับตัวนี้
น้องสุดสวยนะครับน้องสุดสวย ราคาเปิดมือนี่อยู่เท่าไหร่ครับพี่
เปิดไว้อยู่สองหมื่นครับ
สองหมื่น
ต่อรองได้
อ๋อสองหมื่นเป็นราคาที่ต่อรองได้ ถ้าถ้าซื้อพร้อมกันสองตัวก็
ครับ
ยิ่งต่อรองได้เยอะ
ได้ได้ครับ
เนาะคุยกันได้
คุยคุยกันได้ครับถ้าเอาไปพัฒนา
แล้วพี่ ถ้าตอนนี้ เอฟ ซี เราดูอยู่ลูกค้าดูอยู่เขาอยากติดต่อมีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไหม
ศูนย์เก้าเจ็ดค่ะ
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์สองสามค่ะ
ศูนย์สองสาม
ห้าสามสามเก้า
ห้าสามสามเก้าเอาติดต่อคุณอะไรครับ
จอยค่ะ
คุณจอยเนาะ เอาพี่น้องครับเมื่อนี้เป็นโอกาสดีสำหรับ เอฟ ซี ผู้ใดอยากได้นะครับ แม่อ่าแม่พันธุ์บอกสายแคะสวยๆแล้วก็พ่อพันธุ์อ่าเผือกสวยๆสนใจทักลงตามท้ายรายการนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ เสี่ยนะครับที่ให้โอกาสทางรายการนายฮ้อยพาเลาะได้มีให้ เอฟ ซี กับเบิงทั่วประเทศ สุดท้ายโชคๆหวานๆลำๆรวยๆนะครับโชคดีครับ สวัสดีครับ